ครับผม ก็สวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกๆ ท่านครับผม สำหรับมื้อนี้ก็สิมาเฮ็ดแกงส้มครับผมเนาะ ก็เป็นกับข้าวง่ายๆ ครับผมเนาะ ช่วงนี้ก็พักฟื้นอยู่พี่น้อง <laughs> บ่ได้ออกไปหาอยู่หากินครับผมเนาะ ก็รออีกพักใหญ่ๆ พู้นล่ะเด้อพี่น้อง งานผลงานรอบเฮาครับผม หาอยู่หากินเนาะ อันนี้ก็เลยจะมาเฮ็ดกับข้าวครับผมกินนะ กับข้าวง่ายๆ นะครับผมเนาะ สามารถทำได้ครับผม กับข้าวที่มีอยู่นะ ก็คือปลาที่เฮาหามาได้พี่น้อง มื้อนี้ก็เลยสิมาเฮ็ดแกงส้มกินครับผม ก็ใส่ผักกาดครับ ผักกาดตลาดละที่เราไปหาซื้อมาครับผมเนาะ แล้วก็ปลามาทอดครับผมเนาะ ขั้นแรกก็ปลามาทอดก่อน ทอดกรอบ ปลานี้คือเป็นปลาแดดเดียวนะครับ ปลาที่ผมทำไว้เมื่อตอนบ่าย ก็เลยเอามาทอดก่อนเนาะพี่น้องเนาะ ค่อยเอามาต้มครับผม เพื่อกำจัดกลิ่นคาวครับผม หรือจะทำสดก็ได้นะครับผม แต่ว่าอันนี้เป็นความชอบเฉพาะตัวครับผม จากนั้นเราก็มาต้มน้ำพี่น้อง นี่ก็ไปได้พริกแกงใต้มาครับผม แม่ค้าว่าพริกแกงใต้ โอ้ย ซิมเบิ่งปากโพงเลยพี่น้อง เผ็ดคัก <laughs> บ่คิดว่าสิเผ็ดปานนี้ครับผม โอ้ เจอพริกแกงเข้าไป โอ้โห ขนาดใส่ บ่คิดว่าจะเผ็ดปานนี้พี่น้อง นี่ก็รอน้ำเดือดครับผม แล้วก็ใส่ไข่เข้าไปเนาะ อันนี้ก็คือความชอบเฉพาะตัวครับผม ผมก็จะให้น้ำมันข้นนะพี่น้อง ตามจริงก็ใส่เนื้อปลาครับผมเนาะ แต่ว่าผมก็เลยเปลี่ยนเป็นใส่ไข่ง่ายกว่าครับผมเนาะ ได้เหมือนกันเนาะพี่น้องเนาะ มักไผมักมันครับผม ก็น้ำเดือดแล้วก็เอาปลาช่อนที่เราทอดแล้วก็ลงไปในหม้อครับผม รอให้สุกจักหน่อยพี่น้อง เพราะว่าปลาเราก็ประมาณสัก 70% ครับ เพราะว่าเราไม่ได้ทอดให้สุกหลายพี่น้องเนาะ เพราะไล่กลิ่นคาวออกดีๆ ครับผม ตอนนี้ปลาเราก็ได้ที่แล้วนะครับผมเนาะ เราก็เตรียมผักกาดนะครับผม ที่เราเตรียมไว้นะ ผักกาดลุยไปซื้อมาแล้วพี่น้อง หัวเดียวครับผม กับแพงอยู่ 35 บาทพี่น้อง ผักเนี่ยคือแพงๆ ตรงนี้ นี่ก็เนี่ยผมเนาะ ก็ปรุงรสตามใจชอบครับผม ผู้ใดมักแบบใดก็ใส่เข้าไปเลยครับผม อันนี้ก็แต่ละคนก็แต่ละท่านก็มักบ่คือกันพี่น้อง บาง นี่สำหรับบ่าวเบลก็นี่ละ ออกส้มๆ น้อยๆ ครับผม ว่าแกงส้มเปรี้ยวๆ เค็มๆ น้อยๆ บ่ได้เค็มหลายพี่น้อง เพราะว่าปลาเราก็ใส่เกลือมาแล้วผม นี่ก็พร้อมเสิร์ฟแล้วพี่น้อง อันนี้ก็ประมาณสัก 90% แล้วครับ ในการทำแกงส้มแบบง่ายๆ อาหารคนป่วย <laughs> อยู่คนเดียวพี่น้อง โอ้ย อีกโดนเติบแล้วครับผมเนาะ พี่น้อง เราจะได้ไปหากิน เดี๋ยวเบิ่งอาการเจ้าของก่อน ช่วงนี้ก็ดีขึ้นหน่อยนึงแล้วครับผม แต่ว่ายังเจ็บแผลข้างในครับ แผลผ่าตัดมาครับผมพี่น้อง เราไปผ่าตัดมาพี่น้อง ก็อย่าฟ้าวลืมกันเด้อพี่น้อง <laughs> ช่วงนี้พักรักษาตัวอยู่ครับผม นี่ก็ได้แล้วครับผมเนาะ ปลาของเราพร้อมเสิร์ฟแล้วครับผม
แกงส้มของเราก็เสร็จแล้วครับพี่น้อง ทันกินแลงครับผม กินผู้เดียว <laughs> เฮ็ดกินสองเทื่อครับผม แกงส้มปลาช่อนที่เหลือแต่รอบก่อนพู้นละพี่น้อง โตปลา เอาไข่นำจักหน่อย ใส่ผักกาดเนาะพี่น้อง แซ่บครับผม น้ำเราไม่ได้ตำเนื้อปลาใส่นะครับ อันนี้เราใส่ไข่เอา ได้คือกันพี่น้อง ให้น้ำมันข้น โอเค เรียบร้อย แกงส้มปลาช่อนทอดกรอบครับผม ครับผมพี่น้อง นี่แหละครับผม แกงส้มของเรา เฮ็ดแป๊บเดียวพี่น้อง ง่ายๆ ครับผมเนาะ เครื่องแกงเราก็ซื้อเอาครับผม แซ่บๆ นำกันครับผม